สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้มีเหรียญไข่ปลาหกห้านะครับหลวงหลวงพ่อพัดนะครับมา ทำคลิปให้รับชมนะครับอันนี้เป็นแบบซีนเดิมๆนะครับ นะครับเป็นคลิปแรกที่ว่า แกะลุ้นเองนะครับ อันนี้ผมบูชามานะเช่าบูชามา เป็นลุ้นซีนเดิมนะครับอันนี้เลขยังติดอยู่นะครับ นะครับเลข คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งลังมีอยู่หนึ่งร้อยลุ้นนะครับเขาก็ติดเลขนะ อันนี้เลขที่ผมเลือกเลขเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็น <coughs> ลังที่ว่า พ่อค้าเขา เปิดลังนะเป็นลังมหาชนวนนะครับ นะครับ ลังลังหนึ่งนี่ไม่ได้การันตีอะไรนะครับในลังนะบางบางลังก็อาจจะมีนวะนะครับหลายเหรียญนะครับ บางลังก็ไม่มีเลยนะครับบางลังก็มีเนื้อเงินเยอะนะครับ อย่างลังนี้เป็นลังพิเศษนะครับมี เนื้อเงินอยู่ประมาณ ที่เขาเปิดออกนะครับที่เขาแกะซีลนะครับ ที่เขาแกะซีลให้ลูกค้านะครับผมเป็น อ่านี่มีเนื้อเงินอยู่สิบเอ็ดเหรียญนะครับที่ที่เห็นอยู่ในลังนะครับแต่ว่าที่ปิดไปแล้วไม่ได้แกะซีลนะไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมนะ ของผมนี่ก็ อาจไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเนื้อเงินนะครับหรือว่าเป็น เนื้อนวะหรือว่าชนวนนะครับผมรายการอื่นนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เปิด นะครับเปิดลุ้นเองนะครับมาเอามาลุ้นเองที่บ้านนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ นะอันนี้จะมาแกะซีลลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับ เอฟ ซี นะครับช่องนี้นะฮะ นะนี่ซีลซีลเดิมๆนะครับ พี เอส จี เอ นะครับ นะ นี่ นะครับผมประมาณนี้นะซีลเดิมนะครับ ผมเอาซีลเดิมมาหลายลุ้นอยู่นะแต่ไม่ได้แกะเองนะครับผมอันนี้เป็น ซีลเดิมที่แกะเองลุ้นลุ้นเองเลยนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะผมก็ไม่เห็นนะครับว่าด้านหลังด้านใน เหรียญจะเออด้านใน ด้านในนี้จะเป็นรายการอะไรนะนะขอให้เป็นเนื้อเงินนะครับผมเพราะว่าลังนี้เนื้อเงินแตกเยอะมากนะ เป็นรายการพิเศษเลยนะหรือว่าถ้าได้นวะต่อเก้ารอบก็ยิ่งดีเลยนะราคาก็ <coughs> หลายหมื่นนะครับ นะครับราคาสามสี่หมื่นนะครับนวะตอนนี้ นะตอนนี้ก็น่าจะราคาน่าจะสูงขึ้นไปอีกแล้วนะยิ่งต่อเก้ารอบยิ่งแพงนะ นะครับผม อันนี้ผม ไปลุ้นมาเลยนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเงินนะครับผมมาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นลังชนวนนะครับ ลังชนวน ซีลเดิมนะ ถ้าได้เนื้อเงินนี่คุ้มเลยนะครับถ้าปิดด่วนแบบนี้นะ นะครับผมลุ้นหนึ่งก็ออกมาก็ประมาณสักอ่าพันหกพันเจ็ดแล้วนะครับผมลุ้นหนึ่งเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ก็หลักหมื่นเลยนะครับผมนะมาดูพร้อมๆกันนะนี่เป็นซีลเดิมนะก็จะ ยัง ยังติดอันนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยว ดูนะครับ ลุ้นซีลเดิมนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังนี้นี่ต้องบอกว่าหลังเทพจริงๆนะ เพราะว่า ผมเห็นนี่ แกะออกมานี่เป็นหนูเนื้อเงินนะสวยๆนะเนื้อเงินนะครับผมเงินเยอะมากนะ นะเพราะว่าบางหลังนี่ เขาคู่เขาเขาค้ามานะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่บางหลังเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะได้เนื้ออะไรนะรายการอะไรนะครับ นะครับ ถ้าเป็นเงินเงินขาวๆนี่คือแน่นอนนะเงินแน่นอนนะ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่แล้วครับผม อันนี้ไม่ใช่เงินแล้วนะ ชนวนแน่นอนนะ ไม่ชนวนก็สตาโอเลโคด เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสองเก้าเก้านะครับถ้าลงท้ายด้วยเลขโอ้หนึ่งสองเก้าเก้าเลยครับถ้าลงท้ายด้วยเลขเก้านี่แน่นอนนะว่าต้องเป็น อันนี้แน่นอนนะครับผม นะครับตอกด้านหน้านะครับด้านหน้าตอก ตอกโค้ดศาลาแน่นอนนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยเลขเก้านี่ด้านหน้าตอกโค้ดศาลานะครับนี่ หลังพัดยศนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งสองเก้าเก้านะครับด้านหน้าเป็น ตอกโค้ดศาลาแน่นอนนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าหายากนะครับโค้ดหายากเลยนะตอกโค้ดศาลานะเป็น เป็นพิมพ์นิยมนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมเลยนะถ้าตอกโค้ดศาลานะ นะครับเนี่ย ถ้าโค้ดลงท้ายด้วยเก้านี่คือ ด้านหน้าเป็นศาลาตอกโค้ดศาลาแน่นอนนะครับ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับดูด้านหน้านะครับ อือโอ้โห สวยมากครับผมนะ สวยมากนะ นี่ครับ สวยมากนะครับเป็น ชนวนนะครับครึ่งองค์นะครับ นะต่อโค้ดศาลาที่สังคตินะครับ นี่นะสวยครับโคตรสวยนะครับผมนะ เหรียญนะ นี่คือรายการหายากนะรายการนิยมด้วยนะครับอันนี้นะแบบนี้นะครับ นะ นี่นะครับ นะ ต่อโค้ดศาลานะครับ นะต้องต้องต่อลงท้ายด้วยเลขเก้านะถึงจะมีโค้ดศาลานะ โอ้หลวงพ่อแบบเต็มองค์นะสวยมากนะอันนี้แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องใช้กล้องเลยนะ ไม่ต้องใช้กล้องเลยนะแบบนี้นะเห็นชัดเจนเลยนะ เหรียญสวยๆนะครับ นี่ครึ่งองค์นะหลวงพ่อพัด ด้านบนห่วงนี่ต่อว่าชนวนนะครับ คือลังนี้นี่เป็นลังแบบว่า <coughs> เนื้อเงินเยอะมากนะครับ ปิดด่วนไปแบบไม่แกะซีลก็มีเยอะนะครับ นะหลายลุ้นนะ ของผมนี่ได้ลุ้นนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ นะโคตรศาลานี่คือ สำหรับไข่ปลานี่ ถือว่าเป็นพิมพ์นะครับพิมพ์นิยมเลยนะ บล็อกนิยมเลยนะครับ ถือว่าเป็นบล็อกนิยมเลยนะ เนี่ย เพราะว่า เลขโค้ดนี่หนึ่งสองเก้าเก้านะ นะครับ ลงท้ายด้วยเลขเก้านี่คือบล็อกนิยมนะผมนะ นี่นะครับ เหรียญนี้สวยมากนะ โคตรสวยเลยครับผมนะเลยดูใบหน้าหลวงพ่อพัดนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อพัดนี่สวยมากนะ เหรียญนี้นี่แบบว่า ต้องเก็บเลยนะผมนะ แบบนี้นะ เหรียญสวยนะครับ หลังวัดยศนะ คนนิยมนะผมนะแต่ครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับก็มาแกะลุ้นให้รับชมนะครับเป็นเป็นลุ้นแรกคลิปแรกนะครับที่แกะลุ้น เหรียญไข่ปลานะครับผมนะ เหรียญไข่ปลาลังชนวนด้วยนะ ของผมนี่จะเอาแต่ลังชนวนนะไม่มีลังลุ้นเลยนะครับลังลุ้นไม่ได้เอานะเอาแต่ลังชนวนเพราะว่า สร้างน้อยนะครับสร้างแค่สองร้อยลังนะแล้วก็ ราคาแพงกว่าลังลุ้นนะครับ ก็เลยเอา ลังชนวนไปนะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาแกะซีลให้รับชมนะเหรียญไข่ปลาหกห้าหลวงพ่อพัดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับว่าจะเอาไข่ปลาพิมพ์ไหนรุ่นไหนเออพิมพ์ไหนมาให้รับชมต่อนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ